วันสวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่อง SCP 089-4 กันอีกแล้วนะคะ เราเล่นเกมจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าเห็นคนเล่นกันเยอะเป็นเกมฆาตกร เราจะมาหาฆาตกรอัปเกรดประตูก่อน เราพูดเยอะเกิน อัปเกรดประตูฆาตกร อยู่ไหนเอ่ยฆาตกรเฮ้ยฆาตกรกำลังจะมาแล้วฆาตกรมาแล้ว อยู่ไหนอะอยู่นู่นฆาตกรอยู่นู่นนะคะทุกคน นี่เดินมา คุณยาย คุณยายผมยุ่ง คุณยาย คุณยายจะไปห้องใครอะห้องเพื่อนเหรอ หรือว่าห้องเพื่อนคนนี้น่าจะไม่ใช่ค่ะ นี่ไง ห้องเพื่อนคนนี้นี่เอง รู้สึกเหมือนคุณยายจะเอาให้ได้เฮ้ยอัพเก็บประตูก่อน ถ้าเราจะอัพเก็บตัวของเรามันก็จะ25นะคะ นี่ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ตามไม่เลิกเลย ตื้ออยู่ได้ เอาไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ได้แล้ว อัพได้แล้ว อัปเกรด รอเงินก่อน นี่นะคะทุกคนเอ้ยเพื่อน อย่าเพิ่งสนใจเพื่อนมาสนใจตัวเองก่อนค่ะหุยจะซื้อไม้กวาดดีไหม ซื้อดีกว่า เดี๋ยวคุณยายฆาตกรมา เพื่อนโอ้เพื่อนยังไม่ซื้ออะไรเลย อุ้ยเมื่อกี้เจอคุณยายแวบๆไว้อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมปะอ๋อไม่อยู่ค่ะ ไปทางอื่นแล้ว เพื่อนก็รอแล้วสิ นอน หลับฝันดี คุณยาย คุณยายจ๋า คุณยายมาทำฉันบ้างสิ คุณยายจ๋า คุณยายฆาตกรรู้สึกเหมือนเราทรมานคุณยายเขา นี่ อยู่ไหนแล้วนะ อุ้ย ตั้งผิด ตั้งผิด นี่ ตอนแรกเราคิดว่าจะอัปเกรดเตียงนอนแต่ว่าไปซื้อผิดอันนะคะ เหมือนคุณยายเขาจะซ้ำเหมือนคุณยายเขาจะเลือกอะว่าจะเอาคนไหน ดูว่าจะผ่านด่านนี้ไหมโอ้โห ห้องเพื่อนนี่โคตรดี รู้สึกอยากให้คุณยายไปฆ่าแล้วก็จะได้ห้องนั้น อุ้ย ก็แค่นี้ก่อนนะเครื่องค่ะบ๊ายบาย